ขอบคุณนะ ที่เข้ามาเป็นความสุขของรัน ถึงแม้ว่าตุลจะ
อืม
ดื้อเอาแต่ใจแล้วก็โผงผางไปบ้างเนี่ย แต่รันก็รักตุลที่สุดเลยนะ
อืม
ช่วยอยู่เป็นพี่ตุล ให้น้องรันรักไปนานๆนะคะ
ขอบคุณรันที่เข้ามาในชีวิตพี่เหมือนกันนะ พี่สัญญา ว่าพี่จะรัก แล้วก็ดูแลรันตลอดชีวิตเลย น้องรันของพี่ตุล
ก็เคยได้ยินที่ใครบอกความรัก นั่นคือ